MTPGenZ ปอบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า เฮ้ย
ตอนสองหนุ่มเสี้ยนบุหรี่
กูเส้นบุหรี่ว่ะ
กูก็เสี้ยนเหมือนกันอ่ะ
เอ้ามึงมีไฟแช็กไหมวะ
ไม่ใช่เหรอ
เออใช่มึงมีไฟแช็กเหรอเออ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้เอามาวันเนี้ย
โอ้
มัวแต่บุหรี่เหมือนกันอ่ะ ไปหายืมใครสักคนไหม
ยืมใครวะ
ไม่รู้เลย
เฮ้ยไอ้น้องเอ้ยไอ้น้องน้องน้อง
เออน้องน้องแว่นมานี่น้องแว่น
เออน้องแว่นน้องแว่น ไอ้หัวเราะ
โย่พี่ชาย ต้องการอะไรพี่
ต้องการไฟแช็กวะน้องมีไหมวะ
นี่เนี่ยพี่ทำไมพี่ใช่ไหม
เฮ้ยไฟแช็กมึงก็สวยดีนี่หว่า ขอดูหน่อยดิ
อืม ไอ้จุดสักหน่อยดิจุดสักหน่อย
อืมพี่ชาย
อืมมึงหมดประโยชน์แล้วไปไปไป
ไปแล้วไปแล้ว
ไปมึงกูตัดแม่งเลย
เฮ้ย
นี่เหรอ
เฮ้ยพวกมันดูบุหรี่ว่ะต้องรีบไปแจ้งกรรมการเจนซะแล้วอ่ะ
อ้าวมีอะไรหนุ่ม
มีคนสูบบุหรี่ครับพี่ชาย
เฮ้ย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 ใครกล้าดูบุหรี่กันนะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ย
เอาเฮ้ย มึงอีกแล้วเนี่ย มาทำไมวะ
แล้วจะทำไมวะ
มึงนี่เก่งปากเลยมึงนะ
ทำไมพี่ชาย
อ้าว
ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับพี่ผมไม่ทำอีกแล้ว ครับผมผมไม่ทำอีกแล้วครับ
รู้ไหมการดูดบุหรี่มันไม่ดี
อ๋อรู้ครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
อย่าดู
จะไม่ทำอีกแล้ว ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ